สวัสดีค่ะ ศกร.ระดับตำบลสุโสะยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสุโสะตั้งอยู่ศูนย์อเนกประสงค์บ้านท่าเทศ หมู่ 9 ตำบลสุโสะ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สรุปผลการดำเนินงานของพนักงานราชการครั้งที่ 2 ไตรมาส 3-4 ปีงบประมาณ 2567 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล DMIS ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศกร.ตำบลสุโสะมีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนวิเคราะห์ความต้องการ จัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น เพื่อนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ตลอดจนประเมินผลรายงานผลในระบบ DMIS อย่างถูกต้องครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศกร.ระดับตำบลสุโสะมีนักศึกษาภาคเรียนที่ 1/2567 จำนวน 60 คน ครูมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เริ่มตั้งแต่ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา เพื่อให้ทราบสภาพความเป็นอยู่ มีการเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อให้ทราบข้อมูลพื้นฐานรายบุคคล
กาลครั้งหนึ่งในฤดูฝน เช้าวันหนึ่งที่มีแสงแดดสดใส มดงานกลุ่มหนึ่ง กุลีกุจอช่วยกันขนอาหารที่หามาได้ ในฤดูร้อนออก ถึง ขณะนั้นมี
ภาคเรียนที่ 1/2567 มีนักศึกษาร้อยละ 91.67 เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเข้าร่วมโครงการพัฒนาศกร.ระดับตำบลสุโสะ ภาคเรียนที่ 2/2566 มีนักศึกษาร้อยละ 75 เข้าสอบ ภาค 1/2567 นักศึกษาร้อยละ 86.67 เข้าทดสอบ NNET นักศึกษาร้อยละ 86.68 มี username และ password เพื่อเข้าใช้โทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV ชี้วัดที่ 4 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย รวมทั้งหมด 100 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละ 100ของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยรวมทั้งหมด 280 คน
นะคะ เสียบไว้ นะเราลองเสียบดูสิครับ เอาช่วยมีผู้ถ่ายรูป
ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน จำนวน 5 ครั้ง ชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ครูกศน.ตำบลสุโสะมีการร่วมประชุมร่วมวางแผนร่วมดำเนินการร่วมนิเทศติดตามผลและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.จังหวัดตรัง ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ตัวชี้วัดที่ 13 Best Practice ขนมหวาน for Cafe ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ